สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เท
วันนี้อยู่กับแจ๊คการีนค่ะ
น อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดำนีศรีสวัสดิ์ค่ะอืม
ใช่สดใสต้อนรับวันพุธแบบนี้นะคะเปิดมาดูเราเสร็จปุ๊บนะคะเรื่องสุขภาพหลายคนโอ้โห
จริง ค่ะ โอ้โหย
ตอนนี้นะคะฟ้าฝนก็มา
อืม
เมฆหมอกก็ไม่ดี
ถูก
ต้องระวังรักษาสุขภาพกันอย่างมากเลยนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะแจ๊กกะลีนค่ะ
อืม
ถ้าเกิดภูมิต้านทานไม่ดีนะคะ สุขภาพก็ย่ำแย่นะคะ
ค่ะ
โรคภัยก็มาวันนี้ดีบีนายค่ะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ รับประทานวันละสองเม็ดมีสมุนไพรถึงเก้าชนิดค่ะอ่ะโปรโมชั่นเน้นย้ำนะคะ
ค่ะ อืม
ให้คุณเสิร์ฟถึงบ้านเลยค่ะหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะ ซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทางด้านของครอบครัวค่ะ ซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะหรือว่าสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code นะคะด้านข้างแม่จุ๊บก็ได้แอดไลน์มาก็ได้นะคะแอดมายาไลฟ์นั่นเองค่ะเอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูสาวคนนี้เลยเป็นสาวสู้ชีวิตกุ้งพลอยนะคะกนิษฐรินหลายคนกุ้งพลอยไหนก็อดีตภรรยาของพี่หนุ่มศรรามค่ะตอนนี้ค่ะ
อืมจริงค่ะ ค่ะ ค่ะ อื ม อดีตภรรยาอื ม
มีบทบาทใหม่นะคะนอกจากเป็นนักแสดงแล้วนะคะเขายังเตรียมสร้างซีรีส์สามบวกหนึ่งค่ะซึ่งเป็นผลงานที่เขาตั้งใจทำมากหลายคนอาจจะเอ๊ะมันลงที่ไหนลงช่อง
โอ้ ค่ะ อื ม
YouTube ค่ะเห็นบอกว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่กุ้งพลอยเขาไปทำการบ้านมาอย่างดีด้วยแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงใครจะแสดงนำนะคะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยอยากเห็นคุณกุ้งพลอยก้ลับมาเล่นบูคือคุณติ๊กเนี่ยหรือว่าคุณกุ้งพลอยเมื่อก่อนเขาเขาแบบ
ค่ะ อื ม ค่ะ โอ เออ ติ๊กบาเทอร์
ใช่บิ๊กบราเธอร์แล้วเขาก็แบบบู๊ตลอดเป็นแบบราชินีนักบู๊เลยเล่นกัตนาเยอะมากค่ะ
เป็นแบบว่าราชินีนักบู๊อืม
คราวนี้ในซีรีส์เรื่องนี้เธอจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ
ซีรีส์ก็คือสามบวกหนึ่งค่ะ ก็เป็นซีรีส์แบบว่าเออตั้งใจทำเองเป็นแบบเล็กๆอะค่ะ ที่ตั้งใจตอนแรกว่าจะลงใน YouTube เท่านั้น ก็ด้วยเงินที่เรามีอยู่อะค่ะ ที่เก็บหอมรอมริบมาในบางส่วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาลง ก็คิดว่าที่เรารอดมาได้ในสองปีตอนที่เราเจออุปสรรคเยอะๆปัญหาเยอะๆอะเราก็เอางานเอาเงินมาต่อกัน แล้วก็สร้างผลงานนะคะ ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรานะตอนนี้อะค่ะ ก็คือ ทางด้านบูก็เลยกะว่าเออถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็จะได้กลับมาด้วย แล้วก็อีกอย่างมันก็เป็นผลงานของเราด้วย มันเป็นอะไรหลาย ๆ ต่อ ที่ที่เราคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้วใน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 ตอนนี้เวลานี้อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำสามบวกหนึ่งแล้วเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของแม่ที่แบบ สู้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งอะเพื่อลูกอะค่ะ ในเรื่องราวก็จะสอดแทรกของกลิ่นไอของชีวิตของตัวกุ้งพลอยเองลงไปอะค่ะโดยความต่อสู้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าบทอันเนี้ยถ้ามีคนดูแล้วน่าจะให้ทุกคนน่ะคิดเล่นกับความคิดของคน เพราะว่าถ้าคนดูแล้วมันมีอะไรกลับไป เขาก็จะเอาอะไรกลับไปและโดยไปสู้กับชีวิตได้ บางครั้งคนดูอาจจะดูแล้วแบบ เอ้ยวันนี้เรามีลูกแล้วนะ เราอาจจะต้องกลับมาสู้กลับมาฮึกเหิมอะไรก็ได้เพื่อลูก เพราะฉะนั้นสามบวกหนึ่งอันเนี้ยค่ะ ก็จะมีพระเอกสามคนนางเอกหนึ่งคนเป็นบูค่ะ จริงๆอ่ะตั้งใจอันดับแรกเลยคืออยากสร้างเป็นแรงบันดาลใจ อยากให้คนดูแล้วแบบเรารู้สึกว่าเรามีอะไรกลับไป บางทีดูแล้วอ่ะอาจจะแอบคิดได้ อาจจะมีแบบว่ารีมายนิดนึงที่สะกิดความคิดเราได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเกิดประโยชน์กับชีวิตเรานะ ถ้าเรานำไปใช้ต่อ มันน่าจะเกิดประโยชน์อะไรมากขึ้น ไม่ใช่ดูแล้วเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว แต่ว่าเนื่องด้วยเอ่อก็มีแฟนคลับบอกว่าอยากเห็นเรากลับมาบู๊อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราตอบโจทย์ทางด้าน เอฟ ซี ของเราที่เรามีอยู่แล้วด้วยอะค่ะนะคะ แฟนละครบูของเราที่เรามีอยู่แล้วด้วย กุ้งพลอยก็เลยคิดว่านั้นเราทำอันนี้แหละ ทำแบบเล็กๆก็พอ ทำเหมือนแบบเพื่อให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่เป็น เอฟ ซี ในโซเชียลอะค่ะ ตอนแรกคิดอย่างนี้จริงๆ แต่พอทำไปกะว่าจะลงใน YouTube แต่พอทำไปมันไม่ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด พอเราทำไปแล้วทุกคนบอกว่ามันดีนะ มัน work นะ โอ้โห มัน มันน่าจะไปในช่องที่เป็น Netflix ได้ หรือว่าช่องอื่นๆได้ เออ แล้วกุ้งพลอยก็เลยมาคิดว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้ามีหลายๆความคิดเห็นที่เขาแบบ กระตุ้นให้เราอยากไปไกลกว่านี้ได้ แล้วเขาดูของเราแล้ว แล้วเขามีความรู้สึกว่าของเรามันน่าจะไปได้ ทำไมเราไม่ลองดูให้ไปก้าวไกลกว่านั้นที่เราคิดล่ะ เราอาจจะคิดใน YouTube แต่ตอนนี้ถ้ามันมีโอกาสทำให้ผลงานของเราสามบวกหนึ่งอะค่ะ ที่เราตั้งใจทำให้ลูกเราดูอะค่ะ ตั้งใจเลยทำให้วิจิดู ค่ะ เพราะว่ากุ้งพลอยไม่รู้ว่ากุ้งพลอยจะมีเวลาและชีวิตอยู่จนลูกจะโตได้หรือเปล่า เพราะอะไรมันก็ไม่แน่นอนหรอกค่ะในชีวิต เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เนี่ยสามสิบเก้าปีแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและแน่นอนเลย มันไม่มีอะไรเที่ยง ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นน่ะอย่างน้อยอันเนี้ยก็น่าจะเป็นผลงานของเราที่เราตั้งใจ มันเป็นผลงานที่เราตั้งใจอะค่ะ ก็ กะว่าจะก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะขายในช่องทางต่างๆแล้วกัน แต่ก็มีช่องที่อยู่ในใจแล้วเหมือนกันค่ะ ว่าเราจะขายทางไหน
โอ้ยใช
ติดตามได้นะคะ ซีรีส์สามบวกหนึ่งค่ะ
่
ก็เป็นความตั้งใจของคุณกุ้งพลอยนะคะ ส่วนช่องทางไหนเห็นบอกว่าเป็น
อืม
YouTube แต่ว่าจะไงก็ตามแต่นะคะ
ค่ะ
ใกล้ๆเดี๋ยวคงจะมีการอัปเดตกันอีกที
ถูกต้องค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะวีจิจะได้ดูด้วยนะคะอ่ะมาถึงหนุ่มคนนี้นะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
น้องโบสค่ะ ยงยุทธค่ะ happy กระแสซีรีส์ดีมาก My Secret Love the Series แอบจองรักค่ะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันห่างหายกันไปแบบว่าดูติดต่อกันไป
ค่ะ
สามเดือนแล้วเนาะแล้วทีเนี้ยพอมันจบจบปุ๊บก็มีคนแบบว่าอยากให้มีต่อ
อืม ค่ะ หลายคนคิดถึง
เออหรือว่านะคะอ่ะบริษัทนี้ทำซีรีส์ต่อสิเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วกระแสปลื้มแบบนี้นะคะน้องก็ happy ดีใจบอกจริงๆอะไป cast เนี่ยคือแบบว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้นะแล้วที่สำคัญเป็นเรื่องแรกเขาบอกว่าการแสดงเนี่ยมันยากแต่เขารักนะคะรวมถึงเขาไม่ได้จบการแสดงมาเลยเรียนสายบริหารแล้วก็เนี่ยกะว่าต่อปริญญาโทเนี่ยนิเทศแน่นอนจะได้ต่อยอดอ่ะปีหน้าจะมีละครซีรีส์อะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังน้องโบ๊ทกันเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็หลังจากที่ซีรีส์จบอะไรเงี้ยครับก็ยังมีมีแฟนคลับที่แบบเรียกร้องอยู่ว่าอยากให้แบบมีภาคต่อหรือว่ามีเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยครับของในค่ายอะไรเงี้ยครับของนักแสดงเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบว่าดูเราทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ตลอดติดกันประมาณสามเดือนได้ครับแล้วเขาก็แบบเหมือนติดพวกเราไปแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ก็ดีใจดีใจที่แบบเขายังอยากเห็นเราอยู่ในจออยู่ครับครับผมเป็นเรื่องแรกเลยครับก็ยอมรับจริงๆว่าเข้ามาแบบ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เล่นด้วย แต่ว่าไปเหมือนมา cast อะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ตัวเองก็ติดด้วยแล้วก็ได้มาเล่นตื่นเต้นมากๆครับแล้วส่วนตัวคือไม่มีประสบการณ์เรื่องการแสดงเลย คือไม่เคยเรียนการแสดงเลยแล้วเรียนจบมาก็แบบสายบริหารอะไรเงี้ยครับใช่ก็ทำด้วยแบบความชอบความตื่นเต้นล้วนๆเลยฮะถามว่ายากไหมมัน ผมมันมันมีมันมียากเป็นเรื่องๆครับแต่ว่าถ้าผมผมรู้สึกว่าถ้าแบบเราทำแล้วเรารู้สึกดีกับมันอยู่อ่ะผมยังไงก็ทำได้ยังไงก็ผ่านไปได้ครับ ใช่มันก็เลยผ่านมันก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีชื่นชอบในการเจอผู้คนใหม่ๆครับใช่ผมผมรู้สึกดีมากเวลาที่แบบได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆที่เป็นนักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยครับหรือว่าได้เจอที่พี่ๆทีมงานที่แบบเป็นในกองถ่ายอะไรเงี้ยครับใช่ชอบชอบมากๆแบบที่ได้เจอคนใหม่ๆก็จริงๆมันเป็นมันเป็นมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการต่อยอดตัวผมเองในอนาคตดีกว่าครับใช่เพราะว่าเราไม่มีอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเลยผมไม่แน่ใจว่าอนาคตผมจะเป็นนักแสดงอยู่หรือเปล่าหรืออาจจะไปทำงานอย่างอื่นผมก็เลยคิดว่าการเรียนต่อครับเป็นการทำให้ผมมีทางเลือกอีกอีกอีกอย่างหนึ่งในการที่แบบผมจะพาชีวิตผมในอยู่ในจุดจุดอื่นได้อะไรเงี้ยครับอืมจริงๆมันมันค่อนข้างจะต่างกันเลยเพราะว่าพอพอผมได้ถ้าเกิดเป็นในระดับปอตรีครับอาจจะแบบสามารถเอามาใช้ได้เพราะว่าก็จะมีเรื่องเรียนเรื่องการใช้ฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับตอนผมจะมาพอในระดับปอโทมันจะเป็นเรื่องการใช้ทฤษฎีต่างๆเข้ามาเข้ามาจริงๆแบบแทบจะไม่เกี่ยวกันเลยแต่ว่ามันทำให้เราแบบ เหมือนมี attitude ที่ดีขึ้นมี mindset ที่ดีขึ้นแล้วก็มีการจัดระบบความคิดที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้นะฮะก็อันนี้ต้องแบบว่าถ้าเกิดยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ให้ทุกคนนะครับติดตามในโซเชียลของโบ๊ทแล้วกัน ไอ จี Facebook Twitter ครับหรือว่าเอ่อเป็นช่องทาง Official ของค่าย Boy Y Entertainment ก็ได้ครับ
ปีหน้าปีหน้านะคะมีซีรีส์ใหม่แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไงก็ติดตามผลงานนะคะของน้องได้นะคะทาง
อืม ค่ะ
Instagram ส่วนตัว
ใช่อืมค่ะ
อื มค่ะ
มาดูกันต่อดีกว่ากับมายา
ออนทัวร์
วันนี้จะพาไปทัวร์นะคะส่องความฟินของคู่จิ้นโบสกับโนอึนนั่นเองนะคะต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นหนุ่มผิวใสนะคะ
อ๋อ ค่ะ
จากซีรีส์บรรยากาศรักค่ะ คราวนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยมาสร้างโมเมนต์สุดฟินในงาน It's Skin Colorful of Love with Boss and No อึนนั่นเองนะคะ เผยเคล็ดลับในการดูแลผิวสวยใสด้วยแม่
อุ๊ย
ทำไงให้ดูหล่อ bling ขนาดนี้
อัลล่า
เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาเราไปชมภาพกันเลยค่ะ
ถ้าโพสปังๆสักหนึ่งทีคนละหนึ่งทีเออมาเดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ ไปที่กล้องใช่ครับเดินตรงกลางหนึ่งสองตรงเอ้ยมองไปตรงข้างหน้าได้เลยครับหนึ่งสองสาม ไอ้ บอสลองทำตัวช้าๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวพี่สอนหนึ่งสองสามไป เออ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  มันเป็นงานจริงเว้ยขาขาขาดูขาข้างล่างดิ ก็แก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 ก็เวทีสะเทือนอยู่นะ
คนนี้ไม่ต้องทำก็น่ารักแล้ว
อ๋อ มันอยู่ดีจริงๆเว้ย หนึ่งสองสามเออ เออทำคล้ายๆแฟนนะ ขึ้นบนเวทีครับเพื่อมอบของนะครับให้กับน้องๆนะครับผม ทีละหนึ่งอ่าคนละหนึ่งนะครับ กล้องไหนครับช่วยยกมือหน่อยครับโอเคครับครับ จับแล้วปังจับแล้วรวยเดี๋ยวพี่ทำเองแล้วนะช่วงนี้พี่พี่เมคมันนี่อยู่
เอางี้ละกันนะครับ โอ้ ดึงออกมาได้เลยใช่ไหม
ได้ครับผม
โอเคครับคนละสอง
คนละสองครับ
ก็
คำถามมีอยู่ว่า
บอสคิดว่าอะไรคือความสุขของบอสใช่ไหมครับผม
อันนี้ไม่เชื่อเออบอสคิดว่าอะไรคือความสุขของบอสพูดออกมา
ครับผม <laughs> ก็จริงๆความสุขของผมคือการที่ได้ทำให้แบบคนรอบข้างผมมีความสุข
แต่ตะกี้พี่ทุบนะพี่เหมือนจะโดนต่อยอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
<laughs> เหรอ
ใช่ผมผมชอบแบบมอบความสุขให้กับอ่าคนรอบข้างเราให้มีความสุขเพราะว่าความสุขของผมมันแบบยังไงเดียคือการที่เราได้เห็นเขายิ้มอ่ะการที่เราได้เห็นมีความสุขอ่ะ
อืม
มันโคตรมีความสุขเลย
เหรอ่
ใช
แต่ในซีรีส์ทำให้เขาร้องไห้ป่ะเนี่ยเอ้ย
อ๋ออันนั้นมัน character ไงแต่จริงๆผมอยู่กับเขาผมก็ชอบทำให้เขามีความสุขนะ
อ๋อ
เออ
อาชีพที่อยากจะทำคืออะไร
ครับผมก็ถ้าไม่ได้ทำงานในวงการนะครับ ก็มีอาชีพหนึ่งที่ผมผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เป็น ตัวเท่าเนี้ยครับผม
อ่า
เป็น football player
อ่านักฟุตบอล
นักฟุตบอลครับผมใช่
เออ เออ ไม่เห็นใช่ไหม แต่เขาจับเวลาต่อแล้วต้องทำให้เสร็จนะหนึ่งสองสามไปต่อครับ เอาละ <laughs> ฝาเหออยู่ไหนไม่รู้แล้วทีนี้ สีเหมือนกันเปล่า ไม่จ้า
ยังยิงยังไป เออ ยังยิงยังกระเป๋ายิงชุบ
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งชนะแล้วหนึ่งเออ เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเลย
จะออกอะไรจะออกอะไร
ออกอะไรดีอะออกอะไร
ออกกันออกกันไก่ เออ
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงชุบ เฮ้ยชนะปะ เฮ้ย
อ่ะยังยิงยังกระเป๋ายิงชุบ อ่า
โถเอ้ยไอ้หนู
น่า
น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งน้องบอลแล้วก็โนอึนด้วยนะคะ
ใช่ เป็นกิจกรรมที่น่ารักนะคะ แล้วก็แบบว่าได้ร่วมสนุกนะคะ กับแฟนคลับที่มา Meet and Greet ด้วย
ได้เป่ายิงฉุบด้วยนะคะ
อ่าเอานะคะ ยิ้มยิ้มแบบนี้นะคะ สุขภาพต้องยิ้มด้วยค่ะ แล้วก็ดีด้วยนะคะอ่าเน้นย้ำโปรโมชั่นกับ ดี บี ไนน์ กันนะคะอ่าวันนี้นะคะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ห้า ซองคุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุกแถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์ Maya Life ก็ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ